Somehow I hate to see you lie, lie. I know.
เป็นตัวของตัวเองยังไง เออ ทำได้ไงเนาะ คือคำว่าเป็นตัวของตัวเองเนี่ยเป็นคำที่คลีเช่มากเลย บางครั้งเวลาที่แบบเราเศร้าเราทุกข์นะ หรือเวลาที่เรากำลังลังเลใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย บางครั้งเราจะได้ยินคำแนะนำคำนี้ออกมาจากปากของเพื่อน ของคนใกล้ตัวนะครับ ว่าเฮ้ยเธอเป็นตัวของตัวเองสิ บางคนเข้าใจว่าตัวของตัวเองเป็นยังไง เพราะว่าเราเอ่อรู้อยู่แล้ว แต่มันไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้แล้วก็เข้าใจคำนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ย พี่เข้มจะแยกให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าอันไหนเป็นตัวของตัวเอง อันไหนไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง และอันไหนเกิน เป็นความเข้าใจผิดที่เราเข้าใจผิดกันบ่อยๆ ว่าอันนี้คือเป็นตัวของตัวเองนะครับ โดยพี่เข้มจะพูดเป็นเรียงข้อไปสลับสลับกันนะ แล้วเพื่อนๆก็จะค่อยๆเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ยินดีต้อนรับนะที่นี่คืออู่ซ่อมความรักครับ เพื่อนๆอยู่กับพี่เข้มนะครับ เข้มมริวัฒน์ก็จะรับหน้าที่นะครับ มากล่าว Podcast ของเราในวันนี้ <coughs> ข้อแรกเลยเนี่ย คำว่าตัวของตัวเองเนี่ยแปลว่าเราต้องพูดตรงๆในทุกอย่างที่ที่ใจเราอยากพูดได้ไหม สมมุติว่าแบบ โอ้ยเธอตัวดำ อ้วนก็อ้วนดำก็ดำ เธอน่ะผอมนะ ส่วนเธอเนี่ย เอ่อ ฟันเหยินไปนิดนึงเนี่ย อันนี้ถือว่าเราพูดแบบพูดพูดตรงกับใจอ่ะ ถือว่าเป็นตัวของตัวเองไหม อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือ คือเราไปหยาบคายใส่เขานะครับ คือเขาก็ไม่ได้แบบมาขอ ถึงจริงๆเขาขอเราก็ลำบากใจที่ต้องพูดในเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรพูดนะครับ ดังนั้นการวิจารณ์หรือว่าว่ากล่าวใครตรงๆเนี่ย โดยที่เราไม่ได้มีเหตุจำเป็นเนี่ย ไม่นับเป็นตัว ไม่นับ ไม่นับเป็นการเป็นตัวของตัวเองนะครับ พี่เข้มสรุปแล้วก็นิยามคำว่าตัวของตัวเองมาจาก จากที่ต่างๆนะครับ รวมมาดังนี้นะครับ เป็นตัวของตัวเองคือการตัดสินใจเลือกการใช้ชีวิตให้ตัวเอง กล้าที่จะเป็นตัวเองโดยที่ไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะ กล้าตัดสินใจด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะ <coughs> อันนี้น่าจะเป็นนิยามที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับ การแคร์คนอื่นมากไปเนี่ยบางครั้งก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ สมมติว่ามีเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนในกลุ่มเขาเขาเรียกว่าอะไรเดียเอ่อ เพื่อนในกลุ่มชวนโดดเรียนหมดเลยนะ อีกคนนึงก็ใส่ชุดสีชมพูเธอ เธอใส่ชุดสีชมพูสีสวยดีอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ตามคนอื่น เราก็แคร์คนอื่นมากไป ใช่เรื่องที่ดีไหม ไม่ใช่เรื่องที่ดี พี่เข้มยกตัวอย่างเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมองว่ามัน มันดูสุดโต่งไปนะ เฮ้ย บ้า พี่เข้ม ใครมันจะมาแนะนำให้คนอื่นแต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้ พอเราไม่แต่งมันก็โกรธด้วยนะ แต่คนอย่างนี้พี่เข้มเจอตัวจริงมาแล้วนะครับ เอาเอาพูดจริงๆเลยนะเจอตัวจริงมาแล้วเคยเป็นอดีตเพื่อนเนี่ยตอนนั้นพี่เข้มทำ channel เข้มมริวัฒน์ใช่ไหม แล้วก็เออมีการใส่แว่นดำนะครับเพราะว่าเอ่อ character ของ channel เกมเนี่ยเราก็จะ ให้มันโดดเด่นครับพี่เข้มก็เลยเปิดกล้องแล้วก็ใส่แว่นดำนะครับเพื่อนๆก็จะมาแบบวิจารณ์ว่าเธอนี่ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยทำไมไม่เป็นตัวของตัวเอง <coughs> ก็กลายเป็นว่าเราต้องตามนางใช่ไหม เราต้องตามเพื่อนเราใช่ไหมตามใจเพื่อนเรา ไอ้ไอ้การที่เราต้องมาตามใจเพื่อนเพราะกลัวเพื่อนจะโกรธเนี่ยแหละ นั่นแหละคือไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่า เราต้องไปหักหาน้ำใจเขานะอันนี้ก็เป็นคนละเรื่องกันนะครับ แค่เพียงแค่เราไม่จำเป็นต้องไปตามใจคนอื่นนะครับมากเกินไป เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเอง คุณเป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองแท้จริงแล้วหรือยัง หรือต้องมีคนมากำหนดมาบังคับว่าคุณต้องหุ่นอย่างนั้นต้องแต่งตัวแบบนี้ต้องเรียนวิชานั้นต้องพัฒนาตัวเองตรงนี้โดยที่ใจลึกๆแล้วคุณก็ไม่ได้อยาก อ่ะอันนี้คือการเป็นเจ้าของตัวเองนะครับ พอเราเป็นเจ้าของตัวเองเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อทางเลือกของตัวเองด้วย นะครับ นั่นหมายความว่า ในชีวิตของเพื่อนๆเนี่ย คุณจะมีเพื่อนบางคนและเพื่อนบางกลุ่ม เวลาที่เราเลือกอะไรก็ตามเลือกความคิดในหัวเปลี่ยนทัศนคติ พอทัศนคติใหม่ๆมันดีกับเรามากขึ้นเนี่ยนะครับ กลุ่มเพื่อนของคุณจะเปลี่ยนไปนะ ความรับผิดชอบต่อทางเลือกเนี่ยก็คือฉันเลือกแล้ว ฉันจะ เป็นคนประมาณนี้นะแต่งตัวแบบนี้ คุณก็อาจจะเสียเพื่อนบางคนในชีวิตของคุณออกไปได้ อันนี้คือเรื่องปกตินะอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ดีหรือเปล่านะครับคือบางคนเวลาคบกันเป็นเพื่อนกันมันจะไม่ใช่แบบ มันจะไม่ใช่เกี่ยวข้องกับความดีหรือความไม่ดีอย่างเดียว มันเกี่ยวข้องกับความชอบและไม่ชอบด้วย นะ เอออย่างตัวพี่เข้มเนี่ยบางทีก็ไม่ชอบเพื่อนบางคนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพี่เข้มก็ได้เป็นทุกคนนะคือมนุษย์มันก็เป็นทุกคนนะนะ เราไม่ชอบเพื่อนบางคนเนี่ย เราก็จะแยกตัวเองออกมา แน่นอนว่าเราก็ต้องเสียเพื่อนบางกลุ่มบางคนไปที่แบบเขาอยู่ใกล้ๆกัน เราก็ต้องรับผิดชอบกับ ผลของทางเลือกไม่ว่ามันจะเป็นบวกหรือลบนะครับ เพราะทุกทางเลือกในโลกใบนี้มันมีทั้งทางบวกและทางลบมันมี เขาเรียกอะไรมันมีทั้งข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวของมัน ทางเลือกที่หนึ่งก็มีข้อดีข้อเสีย ทางเลือกที่สองก็มีข้อดีข้อเสียนะครับซึ่งข้อดีข้อเสียแต่ละข้อก็จะต่างกันออกไปเราก็ต้องรับผิดแล้วก็ต้องรับชอบด้วยนะครับ เราถึงจะเป็นตัวของตัวเองได้ นะ การเป็นตัวของตัวเองก็ไม่ได้หมายถึงการฉีก แหวกสังคม ซะร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติมีคนใส่เสื้อสีน้ำเงินไปแล้ว ชาตินี้ทั้งชาติเราก็จะไม่ใส่แล้วเสื้อสีน้ำเงินนะ เดี๋ยวมันไปซ้ำกับเขานะ เห็นว่าพี่เข้มใส่เสื้อมะฮ่อมเท่ดี โอ้โห เรานี่แต่งตัวใส่เสื้อมะฮ่อมไม่ได้แล้ว มัน มันซ้ำกับพี่เข้ม เดี๋ยวเราจะไม่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ถักเปียหน่อยสิ เอาถักเปีย เอาพจมานถักเปียแล้วนะ เดี๋ยวไปซ้ำกับนางเอกเรื่องพจมาน ก็ไม่ถักเปียนะครับ ชาตินี้ทั้งชาติก็ไม่ต้องทำอะไร <laughs> ไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ได้อีก เพราะในโลกนี้ก็คงมีคนบางคนที่ไม่คิดจะทำอะไรเลยในชีวิต ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปซ้ำกับเขา <laughs> ดังนั้นการเป็นตัวของตัวเองเนี่ย คือบางครั้งมันก็ซ้ำคนอื่นได้บ้าง มันก็ไม่ต้องไปฉีกเขาออกมาสักทุกอย่างนะครับ มันก็ซ้ำคนบางคนได้ แต่ว่าเรายืนอยู่ในจุดนั้นน่ะ เราต้องทุกข์ทรมานกับการเป็นตัวเองหรือเปล่า เท่านั้นเองนะครับ และการเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันก็ไม่ได้หมายถึงการไม่พัฒนาชีวิตเลย อันนี้พี่เข้มก็จะยกตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะ สมมุติว่าใครสักคนหนึ่งนะ นางสาว เอ อย่างเงี้ย มาขอเรียน ขอเรียนดูไพ่ทาโร่กับพี่เข้ม อ่ะ พี่เข้มก็สอนตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค พอสอนเสร็จปุ๊บ อ่ะ เธอไปหาแบบฝึกหัดมานะ ไปหาแบบฝึกหัดมานะ ลอง ลองไปเข้า เอ่อ กลุ่มเฟซหรืออะไรแบบนี้ดู แล้วก็ เดี๋ยวเขาก็จะ มีคนมาโพสต์ถามดวง โอ้ไม่เอา ฉันไม่ทำ ฉันเป็นตัวของตัวเอง ฉันก็เป็นคนอย่างนี้แหละ ฉันไม่เข้าเฟซ <laughs> ก็ เนี่ย ฉันเป็นตัวของตัวเอง อันนี้ถือว่าเป็นตัวของตัวเองไหม มันก็ ไม่นะ เพราะว่ามัน มันขัดขวางกับการพัฒนาชีวิตของเรา คือใจลึกๆแล้วอ่ะ เราอยากเรียน แต่พอเวลาเราต้องทำแบบฝึกหัด เอ้า ขี้เกียจทำอีก คนสอนเนี่ยต้องทำแบบฝึกหัดให้ฉัน ต้องไปคว้าแบบฝึกหัดมาเป็นสิบอย่าง เป็นร้อยอย่าง มาทำให้ฉันดูตรงหน้าอย่างเงี้ย เออ ก็ อันนี้ก็ไม่นับ ว่า ว่าเป็นตัวของตัวเองนะ อันนี้คือคุณแบบ คุณ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการมองตัวเองไม่ชัดอะ คือเป้าหมายของเราไปทางเนี้ย แต่ใจคุณอะ ไม่ชอบระยะทางของมันนะ แต่คุณอยากได้ผลสำเร็จ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการไม่พัฒนาชีวิตนะครับ ไม่เกี่ยวความเป็นตัวของตัวเองนะครับ เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ในทิศทางที่เราอยากไปนะครับ เช่น การเรียนวิชาที่ชอบ การฝึกทักษะที่เราต้องการ การพูดการฟังนะครับ มีไลฟ์โค้ชบางคนเนี่ย พูดเกี่ยวกับ introvert พูดซะเยอะเชียวขยันพูดซะด้วยนะครับ แล้วข้อมูลก็ไม่ค่อยถูก <laughs> ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับ ขยันพูดจริงๆนะ บอก introvert พูดไม่เก่ง พูดไม่เป็น introvert ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม คือดู introvert เป็นคนแบบ bad ไปเลยนะครับ บางคนก็ไปจำมาแล้วก็มาพูดต่อ ฉันไม่ introvert นะ ฉันไม่เรียนหรอกการพูดนะ ฉันเป็นตัวของตัวเอง อันนี้มันก็จะขัดขวางการพัฒนาชีวิตของเราได้ ถ้าใจลึกๆคุณคุณไม่อยากพูดด้วยเหตุผลที่ว่าคุณ คุณยังไม่พร้อมที่จะเรียนเรื่องนี้ในตอนนี้โอเคมันก็ไม่ได้ผิดอะไร นะครับแต่ทักษะต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถที่จะไปเรียนไปฝึกไปสร้าง หรือว่าอัปเกรดตัวเองอะไรที่มันไม่มีทำให้มันมี นะครับโดยที่มันเป็นเรื่องดีๆเนี่ยก็เป็นเรื่องน่าชื่นชมนะครับ เรื่องต่อไปนะครับ เรื่องของการทำงาน เรื่องการทำงานบางครั้งมันจะมีเรื่องที่เราอาจจะต้องลำบากใจ เช่น อ่ะสมมุติว่างานแสดงละคร เราต้องแสดงเป็นเอ่อเป็นตัวโกงเงี้ย โอ้แต่พอดีว่าพี่เข้มต้องไปแสดงเป็นตัวโกงแต่พี่เข้มไม่ใช่ตัวโกงอ่ะพี่เข้มเป็น เป็นนางเอกอะชอบดื่มน้ำส้มนะตอนเช้าตื่นมานี่ก็คือนั่งร้อยมาลัยทุกเช้า ขนาดนั่งนั่งพับเพียบทั้งวันนะขนาดนั่งส้วมก็นั่งพับเพียบอยู่เลย <laughs> อะไรแบบนี้ พอไปเข้ากองถ่ายปุ๊บ เอ่อ เจ้านายก็สั่งเขาเรียกว่า ผู้กำกับก็สั่งเฮ้ยเข้ม มึงต้องเล่นเป็นตัวโกงนะ เราบอกโอ๊ยไม่เอาอ่ะเป็นพี่เข้มเป็นตัวของตัวเองเราไม่ทำละงานนี้อะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะตกงานได้ <laughs> ดังนั้นการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยบางครั้งถ้ามันต้องฝืนใจในการทำงานบางอย่างเนี่ย เอ่อ เราก็ไม่เสียความเป็นตัวของตัวเองไปนะแค่เราทำงานแค่เราต้องแสดงละครหรือเราต้องทำอะไรที่มันขัดใจบ้างเล็กๆน้อยๆแต่เราทำงานอยู่อะนะดังนั้น อันเนี้ย เราสามารถทำงานได้นะครับสามารถทำตามคำสั่งของเจ้านายได้โดยที่เราไม่เสียความเป็นตัวของตัวเองนะบางครั้งเราทำทำเพื่อมันมันเป็นงานแล้วมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงครับเราก็ต้องทำนะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่พี่เข้มยกออกมาแบบขำๆนะ บทสรุปนะครับการเป็นตัวของตัวเองแบบคร่าวๆนะครับ อีก อีกสี่ข้อแล้วจะจบแล้วเพื่อนๆข้อแรกคือการมี boundary นะครับมีจุดยืนเป็นของตัวเอง เช่นถ้าสมมติว่าเพื่อนมาล้ำเส้นเราเนี่ยมาบอกว่า มาอยู่ดีๆมาทักทายพี่เข้มนะเฮ้ย พี่เข้มขัดจรวดหรือยังเนี่ยโอ้มันเป็นคำที่แบบหยาบคายมากแล้วเราก็ไม่ได้ชินกับสังคมแบบนี้นะครับเราบอกเฮ้ยเวลาทักทายกันนะทักทายกันดีๆนะสวัสดีเนี่ยมันก็เป็นคำที่แบบ มันอาจจะฟังดูเก่อพูดกันทุกวันเลยสวัสดี แต่มันก็ดีกว่ามาเจอหน้าแล้วก็มาทักทายอะไรที่มันแบบทุเรศทุเรศอย่างนี้ป่าวะนะครับเราก็ต้องมี boundary มีจุดยืนเป็นของตัวเอง คนบางคนจะล้ำเส้นเราเนี่ยเราก็ต้องกล้าที่จะขีด และแน่นอนว่าพอหลังขีดนะครับอย่างที่พี่เข้มได้พูดไปแล้วว่า เอ่อแต่ละคนเนี่ยเขามี เขาเรียกว่า ปูมหลังชีวิตที่ต่างกันทั้งบ้านเขาอบรมมาต่างกันนะครับ เขาก็อาจจะ บางคนเนี่ยรับไม่ได้กับการปฏิเสธกับการขีด boundary ของเรา เขาก็จะเกลียดเราแล้วก็ถอยห่างออกไปก็มี บางคนก็จะมาอะไรหยาบคายกับเราก็มีนะครับ หรือบางคนเขายอมรับก็มี นะครับ อันนี้ก็คือการขีด boundary นะครับ ก็ทำให้คุณเป็นตัวของตัวเองได้ แต่คุณก็ต้องรับผิดชอบ ในในการสูญเสียบางอย่าง คืออาจจะเสียเพื่อนหรือเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนนะครับ พวกไลฟ์โค้ชน่ะแนว spiritualist หน่อยๆเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเมื่อพลังงานคุณเปลี่ยนนะ เพื่อนคุณกลุ่มเพื่อนคุณก็อาจจะเปลี่ยนด้วย สังคมคุณก็อาจจะเปลี่ยนด้วยนะครับ อันนี้พี่เข้มเชื่อแบบสนิทใจเลย เออแต่แต่เขาออกแนว spiritualist หน่อยๆนะคำเขาเรียกว่าไลฟ์โค้ชกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาก็จะออกแนวประมาณเนี้ยนะครับ แต่มันก็มีจิตวิทยามาอธิบายได้เหมือนกันนะเรื่องตรงนี้ นะครับ ข้อต่อไปนะครับ ลบแผลค้างใจ เฮ้ยทำไมเราต้องลบแผลค้างใจด้วยแผลค้างใจ ก็เรามีแผลใจเนี่ยเป็นตัวของตัวเองของเราก็ก็เราก็ต้องเป็นแผลใจใช่ไหม บางครั้งแผลใจนี่แหละ ที่มันเป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้เราเป็นตัวของตัวเองได้ โดยเฉพาะเด็กที่ถูกเลี้ยงมาแบบทิ้งๆขว้างๆ เด็กที่ถูกเติบโตมาในครอบครัวที่โดนเลี้ยงแบบ conditional love อะเอ่อแปลไทยว่าอะไร รักแบบมีเงื่อนไขอะ แกต้องเป็นเด็กอย่างนี้ แกต้องแต่งตัวอย่างนี้ ไม่งั้นแกไม่ใช่ลูกฉัน นะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยขาดความเป็นตัวของตัวเอง คือต้องตามแม่ตลอดเลย นะครับ เนี่ยไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกนี้ว่าเด็กเด็กพวกเนี้ยนะครับ รวมถึงพี่เข้มด้วยเนี่ยนะครับ ก็จะมีแผลใจในวัยเด็กนะครับ ต้องมาฮีลตอนโตนะครับ ดังนั้นใครที่มีแผลใจในวัยเด็กไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ซึ่งส่วนใหญ่แผลใจเนี่ยก็ เวลาเราเป็นเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ตัวนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเอง พอโตมาเนี่ยบางคน โดนทอดทิ้งเนี่ยโดนผู้ใหญ่ทอดทิ้ง ก็จะไปวิ่งตามความต้องการของคนอื่น เวลามีแฟนรูปแบบความรัก ก็จะออกมาในรูปแบบของการที่เราเนี่ยต้องไปวิ่งตาม ผู้ชายวิ่งตามผู้หญิง ผู้หญิงวิ่งตามผู้ชาย ที่เขาไม่เอาหรือที่เขาวางเงื่อนไขอะไรให้เราเยอะแยะ เธอต้องอันนั้นสิ เธอต้องอันนี้สิ ก็คือปวดหัวไปหมดครับ มันเกิดมาจากแผลค้างใจนะครับ ดังนั้นถ้าเราได้ลบแผลใจ ของเราแล้วเนี่ย เราก็จะเป็นตัวของตัวเองได้ง่ายขึ้นด้วย นะ อันนี้แค่ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่งครับ จริงๆมันมีหลายตัวอย่าง แต่พี่เข้มนึกไม่ออกในตอนนี้นะครับ ข้อต่อไปคือการมี self-esteem ที่ดีนะครับ ดูแลตัวเองเป็นก็จะดูแลคนอื่นเป็นนะครับ มีความรักเห็นคุณค่าในตัวเอง เราก็จะชัดเจนว่าเราเป็นคนแบบไหนเราชอบอะไร แล้วก็ความสามารถของคุณคุณเพิ่มได้ คุณเรียนในสิ่งที่คุณอยากเรียนได้นะครับ แต่เรื่องเรื่องของการเรียนเนี่ยมันก็แตกประเด็นไปได้เยอะแยะเนาะ เพราะบางบ้านเนี่ยพ่อแม่บังคับให้เรียน <laughs> ลำบากเลย เราก็จำเป็นจะต้องเรียนตามที่พ่อแม่เราอยากเรียนอยากให้เราเรียน เพราะว่าเขาเป็นคนเลี้ยงดูเราครับแต่เราก็ต้องมาฮีลแผลใจเนาะเราก็ต้องรู้ว่าเออลึกๆเราอยากทำอะไรนะครับ โอเคนะครับก็ครบถ้วนนะครับการเป็นตัวของตัวเอง ก็หวังว่าเพื่อนจะได้แง่คิดอะไรดีๆนะครับจากตัวอย่างที่พี่เข้มยกขึ้นมานะครับ เป็นตัวอย่างสมมุตินะเพื่อนๆก็ไม่ต้องเก็บไปคิดเก็บไปเครียดนะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับใน คลิปถัดไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบ Podcast แนวนี้นะช anel ของเราเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องดูรูปไม่ต้องดูคลิปอะไรเลยนะครับเปิดฟังแล้วก็นอนฟังไปเพลินๆนะเพราะว่าเป็นเอ่อช anel แนว Podcast นะครับเราก็เน้นฟังเสียง โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีด้วยครับ